เรื่องเล่าขานที่เกิดขึ้นมานานในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่รอบผืนป่าสาละวิน ว่าในสมัยก่อนที่เคยมีพรานหลายคน ที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ พากันรู้สึกแปลกใจเพราะเข้าไปพบกับหญิงสาวเข้ากลางป่า โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวนั่นมาจากไหนหรือว่ามาอยู่ในป่าได้อย่างไร และไม่เคยพบว่ามีบ้านเรือนหรือว่าหมู่บ้านที่จะสามารถอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นได้เพราะว่าในป่าในแถบนั้นต่างกันรู้กันเป็นอย่างดีว่าคลาคล่ำไปด้วยสัตว์ป่าใหญ่ๆมากมายหลายชนิด โดยเฉพาะสัตว์ป่าประเภทดุร้ายอย่างเสือด้วยแล้ว ไม่มีใครอยากจะพบเจอมากนัก เพราะแม้แต่พรานทั่วไปที่เข้าไปล่าสัตว์ก็ยังต้องหานั่งห้างทำนั่งห้างเพื่อความปลอดภัยเวลาที่ดักยิงสัตว์ ที่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาทำอันตรายเอาได้เมื่อไหร่ แม้จะเป็นชายแต่ก็ยังต้องระวังตัวกันเป็นอย่างดี แต่กับหญิงสาวนั่น พรานหลายคนก็เห็นกันว่ายังอยู่ดีมีสุขไม่เห็นว่าจะพบเจอกับภัยอันตรายอะไรเลย แต่ก็พากันแปลกใจอยู่ไม่ใช่น้อยก็ตรงที่หญิงสาวนั่นไม่ยอมพบปะพูดคุยกับใครเลยแม้แต่คนเดียว ชอบเดินเลี่ยงเดินหลบทุกครั้งที่มีคนเข้าไปพบเจอเข้า หลายครั้งที่พรานบางคนก็วิ่งไล่ตามไปบ้าง เพื่อจะสอบถามความเป็นมา หญิงสาวนั่นกลับตกใจวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีใครตามทันแม้แต่คนเดียว หญิงสาวนั่นมีความรวดเร็วปราดเปรียวผิดมนุษย์มนา อาจเป็นไปได้ว่าเกิดจากสัญชาตญาณที่ต้องเอาตัวรอดจากภัยอันตรายที่อยู่ในป่า เพราะว่ารอบตัวนั้นล้วนแต่มีสัตว์ร้ายหรือว่าอันตรายอยู่รอบด้าน ใจกลางป่าลึกแม้แต่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวไปจรดกับชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน พรานส่วนใหญ่ก็ใช่ว่าจะเคยเข้าไปกันจนทั่วยังมีพื้นที่ป่าอีกมากมายที่ยังไม่เคยมีใครเหยียบย่างเข้าไปถึงก็เลยพากันคิดว่าหญิงสาวนั่นอาจจะอยู่อาศัยในส่วนใดส่วนหนึ่งของผืนป่าก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะมีหมู่บ้านเล็กๆหรือชุมชนเล็กๆหลบซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งหรือไม่ก็อาจจะข้ามฝั่งแม่น้ำมาจากอีกฝั่งของชายแดนช่วงหลังๆก็เลยไม่ค่อยมีใครได้สนใจกันมากนักบางคนที่พบเห็นต่างก็แยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง ทางใครทางมันโดยไม่ได้สนใจกันอีก แต่หากสังเกตว่าบริเวณนั้นที่มีการพบเจอกับหญิงสาวนั้น จะไม่พบว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น พรานที่เข้าไปก็เลยต้องเดินผ่านหรือไม่ก็เลี่ยงออกไปอีกไกลกว่าจะพบเจอกับร่องรอยของสัตว์ป่าเพื่อที่จะล่าได้ เรื่องผิดปกตินั้นมีเพียงแค่พรานบางคนเท่านั้น ที่รู้สึกได้และไม่ได้บอกกับใครซึ่งในจำนวนนั้นก็มีพรานสองพ่อลูก ที่ก็มักจะเข้าป่าลึกผ่านเข้าไปใกล้บริเวณนั้นเพื่อจะล่าสัตว์กันเป็นประจำ นั่นก็คือตาเจียมกับทิดจอมแถมทั้งคู่ยังเคยตามหญิงสาวนั่นมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย แต่ว่าตามไม่ทัน พฤติกรรมแบบนั้นทำให้ตาเจียมแกสงสัย เพราะเคยได้ยินและพบเจอมาบ้าง เมื่อครั้งที่เริ่มเป็นพรานใหม่ๆสมัยหนุ่มๆ ที่แกก็เข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อของแกมาแล้ว นั่นก็คือเรื่องของเสือสมิง แต่ว่าหญิงสาวนั่นเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยอยากพบเจอผู้คนมากนัก ซึ่งผู้คนที่ว่าก็คือพรานที่ล้วนแต่มีอาวุธปืนติดตัวกันทั้งนั้น ผิดธรรมชาติ หากว่าจะเป็นเสือที่สามารถแปลงร่างเป็นคนมาได้ ก็ไม่น่าจะรู้ถึงภัยอันตรายจากอาวุธปืน และน่าจะตรงดิ่งเข้ามาหาเหยื่อมากกว่าจะหนีแบบนั้น แต่แกก็ยังปักใจเชื่อว่าไม่เป็นเสือสมิง ก็คงต้องเป็นอะไรสักอย่างที่สามารถทำให้สัตว์ป่ากลัวและไม่กล้าเข้าใกล้ได้ ทิดจอมเองก็เชื่อในไหวพริบปฏิภาณของตาเจียมผู้เป็นพ่อ พอรู้สึกแปลกใจเช่นเดียวกัน ผ่านไปหลายเดือน ก็ไม่พบว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น และจากการพบเจอกับหญิงสาวนั่นก็เริ่มน้อยลง หรือไม่ก็อาจจะไม่ค่อยมีพรานได้เข้าไปป่าแถบนั้นกันเหมือนเคย ซึ่งสองพ่อลูกก็ยังคงพากันเข้าไปอยู่บ้าง เพื่อสังเกตและคอยสำรวจกันหลายครั้ง ก็ไม่พบเจอกับหญิงสาวนางนั้น แต่หลายครั้งที่เข้าไปก็พบว่ามีซากสัตว์ป่าเน่าเหม็นอยู่หลายจุด และหลายซากเหมือนกับว่าตายมานานต่างช่วงต่างเวลากัน มันผิดปกติก็เพราะว่ายิ่งสำรวจก็ยิ่งเยอะมากขึ้น ไม่ต่างอะไรกับสุสานของสัตว์ป่าที่รวมกันมาตายอยู่ในบริเวณนั้น แต่ด้วยประสบการณ์ของตาเจียม แกพอจะดูออก ว่ายังไงเสียก็คงจะไม่พ้นเกิดจากการกระทำของเสือ ที่มันอาจจะล่าเหยื่อพวกนั้นมาจากที่อื่น แล้วก็ลากมากินอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งในขณะนั้นเหมือนกับว่าสองพ่อลูกจะอยู่ในสายตาของอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ว่าอาจจะเป็นสอง ที่จ้องมองอยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้น โดยที่สองพ่อลูกไม่ทันได้รู้ตัว ก่อนที่พรานสองพ่อลูกจะตัดสินใจมัดห้างขึ้น เพื่อจะคอยดูให้แน่ใจอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นมาบ้าง ขณะที่มัดห้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งพักมองสำรวจไปทั่ว เวลาประมาณสักบ่ายสามเห็นจะได้ กับมีเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบใกล้เข้ามา ปรากฏร่างของคนสองคน ซึ่งเป็นชายกับหญิง ที่น่าจะเป็นคู่ผัวเมียกัน และคนที่คิดว่าเป็นเมียนั่น ก็คือหญิงสาวที่เคยพบเห็นกันมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยเข้าใกล้ใครมาก่อน แต่ว่าครั้งนี้กลับตรงดิ่งเข้ามาหาพรานสองพ่อลูก ที่ก็ไม่รู้ว่าสองผัวเมียนั้นรู้ได้ยังไง ว่าพรานสองพ่อลูกนั้นอยู่บนต้นไม้ แถมเมื่อมาถึงก็หยุดแงนมองขึ้นมาและยิ้มให้ ทักทายไม่ต่างกันกับคนคุ้นเคยกันมาก่อน หรือรู้จักกันมาเนิ่นนาน การพูดคุยสนทนา ก็ไม่ต่างกันกับคนทั่วๆไป ไม่มีอะไรเป็นที่น่าสงสัย มีการชักชวนสองพ่อลูกไปกินข้าวกินปลาที่เรือนของตนเองด้วย ก่อนที่จะค่ำแล้วค่อยกลับมานั่งดักยิงสัตว์กันต่อ ซึ่งอันที่จริงสองพ่อลูกไม่ได้กะจะมายิงสัตว์เพราะว่าแถบนั้นมันไม่มีสัตว์มาให้ยิงอยู่แล้วแต่ว่าจุดมุ่งหมายที่มามัดห้างกันอยู่ในบริเวณนั้นก็เพื่อจะดูความผิดปกติของผู้ที่เดินเข้ามาเยือนนั่นเอง แต่เมื่อไม่มีอะไรผิดสังเกตแล้วตาเจียมก็ตกปากรับคำว่าจะตามไปหลังหญิงสาวบอกว่าอีกสักพักจะทำอาหารไว้รอซึ่งได้บอกทิศทางบ้านเรือนของตนเอาไว้ด้วยผ่านไปพักใหญ่ๆสองพ่อลูกก็แบกปืนปีนลงจากนั่งห้าง หลังจากที่ตาเจียมได้ทำพิธีอะไรบางอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินตรงดิ่งไปตามทิศทางที่หญิงสาวนั่นบอก ออกไปไกลพอสมควร ก็เห็นเรือนไม้อยู่ด้านหน้า ยิ่งเดินก็เหมือนกับว่าเรือนหลังนั้นจะยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วก็เข้าไปจนถึงจนได้โดยที่มีสองผัวเมียออกมาต้อนรับ เรียกขึ้นไปบนเรือนนั่งสนทนากินข้าวปลาอาหารกันตาเจียมกับทิดจอมได้เอาปืนพิงไว้กับข้างฝาบ้านขณะที่กำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ จู่ๆกลิ่นหอมของอาหารที่โชยมาเมื่อครู่ก็กลับกลายไปเป็นกลิ่นเน่าเหม็นน่าสะอิดสะเอียน ทำเอาสองพ่อลูกต้องสำลักออกมา มองเห็นสองผัวเมียทำท่าสยะยิ้มเหมือนพึงพอใจที่สามารถล่อสองพ่อลูกมาได้ แล้วก็พากันลุกพรวดพราดขึ้น พุ่งกระโจนเข้าใส่สองพ่อลูก กะว่าจะขย่ำสองพ่อลูกแต่ว่าร่างของพรานสองพ่อลูกที่มันเห็น ทั้งคู่ก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรเช่นเดียวกันไม่ต่างกันกับสองผัวเมียที่ก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกร ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งสองฝ่ายแต่ที่แน่ๆทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นเสือสมิงซึ่งอาจจะเกิดมาจากวิชาอาคมด้วยกันปรากฏเป็นเสือสมิงกับเสือสมิงสี่ตัว พุ่งเข้ากระโจนขย่ำกันไปมาไม่มีใครยอมใครได้ง่ายๆ ผ่านไปไม่นานมากนักเสือสมิงตัวที่เป็นเมียนั่น เลือดแดงฉานไปทั้งล่าง ส่วนผัวและพรานสองพ่อลูกไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆตามร่างกายสุดท้ายแล้วเสือสมิงตัวที่เป็นเมียนั่นก็สิ้นฤทธิ์อ่อนแรงลงและนอนหอบหายใจอย่างอ่อนล้าส่วนเสือสมิงสองพ่อลูก ก็ตรงเข้าขย่ำเสือสมิงตัวที่เป็นผัวนั่น จนสุดท้ายแล้วแม้จะไม่พบว่ามีบาดแผลแต่ก็สะบักสะบอมไม่แพ้กันนอนหมดท่าสิ้นฤทธิ์ในที่สุดสภาพเรือนที่ขึ้นไปอยู่กันบนนั้น ก็พังลาบแทบไม่มีชิ้นดีไม่ต่างกันกับกองไม้ร่างของทั้งหมดสี่คนนั่นก็กลับกลายมาเป็นคนขึ้นมาพร้อมๆกันสองพ่อลูกพากันตรงดิ่งเข้าไปคุยหาปืน เมื่อได้มาแล้วก็จ่อยิงที่หัว ของชายหญิงสองผัวเมียนั่น ที่ยอมจำนนด้วยสภาพที่หมดทางสู้เสียงปืนระเบิดขึ้นพร้อมๆกัน จนสมองกระจายเลือดแดงฉานไปทั่วซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ก็อยู่ในสายตาของพรานอีกสองคน ที่ผ่านเข้ามาและได้ยินเสียงร้องคำรามลั่น ของเสือ ขณะที่ต่อสู้กันอยู่ และเห็นพรานสองพ่อลูกรวมทั้งสองผัวเมียที่กลับกลายร่างจากเสือที่เห็นกันเมื่อครู่มาเป็นคนไปต่อหน้าต่อตาแบบนั้น ก็พากันตกใจยิงปืนใส่เข้าไปที่สองพ่อลูกอีก เมื่อเห็นว่ากระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สุดท้ายก็พากันวิ่งหนีสุดชีวิตทำให้สองพ่อลูกเองก็ตกใจไม่แพ้กันเพราะไม่คิดว่าจะมีคนมาพบเข้า สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่กลับเข้าไปที่หมู่บ้านนั่นอีกเพราะเกรงว่าชาวบ้านจะหวาดกลัว จำใจต้องหนีเข้าไปอยู่กลางป่าลึก หลบหนีจากผู้คนและพรานเหล่านั้นทั้งๆที่สิ่งที่ตนเองนั้นทำก็เพื่อจะให้พรานพวกเดียวกันนั้นปลอดภัยจากเสือสมิงสองผัวเมียนี่หลังจากที่สองพ่อลูกพากันหลบหนีเข้าไปอยู่กลางป่าลึกเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มเงียบหายไปในที่สุด มีเพียงแค่พรานสองคนเท่านั้น ที่นำเอาเรื่องมาเล่าต่อๆกันจนได้ยินกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานจนทุกวันนี้